ไทย-เมียนมา จับมือร่วมทำแนวกันไฟ 2 แผ่นดิน เพื่อป้องกันปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ชายแดนเชียงราย เมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 กองกำลังผาเมือง พร้อมด้วยอำเภอแม่สาย กองบังคับการควบคุมที่ 1 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 กองบังคับการควบคุมที่ 2 หน่วยงานและประชาชนในพื้นที่ฝั่งไทย รวมทั้งทหารเมียนมาและประชาชนเมียนมาจัดกิจกรรมทำแนวกันไฟ 2 แผ่นดิน ไทย-เมียนมา ภายใต้โครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดน โดยการพัฒนาแนวกันไฟ โดยการถางหญ้าและตัดกิ่งไม้แห้ง ที่อาจจะเป็นเชื้อเพลิงของไฟป่าในช่วงฤดูแล้ง บริเวณเส้นทางตามแนวชายแดนไทย-เมียนมา ด้านอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย หลังจากที่ได้ทำกิจกรรม นายอำเภอแม่สาย พร้อมด้วยผู้บังคับกองบังคับการควบคุมที่ 1 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้หารือกับทางผู้บังคับกองร้อย ฐานปฏิบัติการบาลาหลวง ประเทศเมียนมา ตรงข้ามฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เพื่อขอความร่วมมือในการงดเผาในฝั่งเมียนมา เพื่อลดปัญหาหมอกควันไฟป่าในพื้นที่ร่วมกันทั้งสองประเทศ กิติทัศน์ สุเรมารายงาน หนังสือพิมพ์อาณาจักรพายัพออนไลน์